พี่ซอยน้องได้ แต่ว่าสสเนี่ยผมอ่านแล้ว ผมมองแล้วว่า มันคือ กุญแจดอกสำคัญ ที่จะปลดล็อกความจนของพ่อของพี่ ของอีพ่ออีแม่ มันคือมองแก้ปัญหาต้นเหตุครับพี่น้องครับ ขอเสียงคนก้าวไกลนะครับพี่น้องครับ ฝากหอยหัวหน้าผมไปเนี้ยนั่นนั่งอยู่นั่นน่ะ หอยคนรออย่างท่านกรุงเทพเลยนะครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วครับ สุดท้ายครับที่ให้การต้อนรับวิรนันท์หวดศรีคนนี้ครับพี่น้องครับ
ขอเสียงปรบมือ
เก้าหลายๆครับที่ให้การต้อนรับวิรนันท์หวดศรีคนนี้ครับพี่น้องครับ
ขอเสียงปรบมือ
มาขันอาสาพี่ขันอาสาน้อง มาเป็นผู้แทนราษฎร มาเป็นตัวแทนของพี่ของน้อง มือนี้ผมสิบ่ให้มันหล่อนมาเปิดใจเปิดอกเพราะเวทีแห่งนี้เป็นเวทีแรกที่ผมได้เว้ากับอีพ่ออีแม่ ปรบมือแห้งๆให้เพิ่นได้ครับพี่น้องครับ พี่น้องที่เคารพครับ
เวลามันมีปัญหาเรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องลมเรื่องไฟเรื่องของแพงค่าแรงถูกต่างๆนานาปุ๋ยก็แพงน้ำมันก็แพง ทำไมต้องให้คนกรุงเทพมหานคร500กว่ากิโลเมตรนี้มาแก้ไขกันทุกปีเสียสละให้คนกรุงเทพมหานครในการพัฒนากรุงเทพมหานคร อะไรที่มันเป็นภาษีที่เกิดขึ้นในเศรษฐกิจในขอนแก่นก็ต้องทำเพื่อคนขอนแก่นใช่ไหมครับยังอยู่ กว่า 38,000 คะแนนที่ไว้วางใจให้อนาคตใหม่มาให้ทนายป๊อกวีระนันท์ทนายอาสาฆ่างูเห่ามาเป็นตัวแทนพ่อแม่พี่น้องประชาชนปรบมือดังๆให้ทนายป๊อกวีระนันท์ เลือกตั้งข้างหน้าส่งลุงสองลุงกลับบ้านไปเลี้ยงหลานส่งทนายป๊อกวีระนันท์เข้าสภาเลือกผมเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของพี่น้องชาวขอนแก่นขอบคุณมากครับ ประชาชนเงินรัฐชูปการ ใครที่เป็นชายฉกรรจ์อยู่ในอีสานคนขอนแก่นผู้มีบุญมั่ง เคยได้ยินกบฏผู้มีบุญไหม อะไรผม42ผมยังรู้เลย
สร้างพรรคการเมืองของเราขึ้นมา เราต้องมีตัวแทนของเราเข้าไปสู้ในสภา เราต้องไปสู้ เราต้องไปล้างความงูเห่าให้มันสิ้น ครับได้บ่ต่ำกว่าร้อยเฉพาะอีสานครับพี่น้อง หนึ่งในหันมีคนซื้อ ความฝันของเราความเป็นประชาธิปไตยนำความรุ่งเรืองมาให้พี่น้องครับ ย้อนความเป็นบ่เป็นประชาธิปไตยนี่เองครับที่ในเมืองขอนแก่นบ่เป็นมหานครจะเสือ